โอเคก็ผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจะเพ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยคำถามนี้เนี่ยถามมาแบบเยอะจริงๆเลยนะครับเนาะว่าตัวของตัวละครที่เราเล่นเนี่ยยามิโลตัสมาสชามี่หรือว่าตัวหลายๆตัวเนี่ยนะครับนะเราจำเป็นต้องหาการ์ด skill ของตัวละครเขาเนี่ยมาใส่หรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีการ์ดธรรมดาการ์ดตัวละครเนี่ยมันจำเป็นไหมที่จะต้องหาการ์ดตัวละครนั้นๆเพราะว่าผมเปิดได้ยามินะครับมาแล้วเนี่ยผมต้องหาการ์ดใส่หรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมอยู่นะครับนะผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไม่มี refund แน่นอนเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วสามปีแล้วก็แฟนเพจเนี่ยมีคนกดถูกใจเนี่ยถึงประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover M นะครับตัวของ Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็ Roblox ด้วยเผื่อใครอยากทักไปเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครนะครับหากลุ่ม Black Clover อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันครับโอเคมา สรุปรวบยอดแบบรวดเร็วทันใจนะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยจำเป็นต้องมีการ์ดตัวละครนั้นๆเนี่ยหรือไม่อย่างเช่นยามิฟ้าต้องมีการ์ดของยามิฟ้าเองหรือเปล่าสรุปนะครับไม่จำเป็นง่ายๆเลยไม่จำเป็นมันขึ้นอยู่กับอะไรความจำเป็นกับไม่จำเป็นขึ้นอยู่กับการ์ดเอฟเฟกต์ skill นั้นๆอย่างเช่นตัวละครยามิเนี่ยมีคนถามมาเยอะมากตัวละครยามิฟ้าเนี่ยเราควรใส่การ์ดยามิฟ้าหรือเปล่าครับยามิฟ้าเนี่ยเดี๋ยวไปดูการ์ดครับการ์ด skill เนี่ยจะมีสองประเภทก็คือการ์ดธรรมดาพวกนี้อย่างเช่นตัวนี้บวกพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเข้าใจไหมแล้วก็การ์ด skill ประเภทตัวละครซึ่งยามิฟ้าคือการ์ดนี้การ์ดยามิฟ้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่ผมมองว่า กากแล้วกันคือ เอฟเฟกต์ passive ติดตัวเนี่ยแทบจะใช้กับตัวละครหลายๆตัวไม่ได้เลยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับตัวของ เอส พี หรือว่าคืน mana จากการโจมตี คือแบบมึงเอาไปใช้กับตัวอะไรบ้างอะยกเว้นตัวเขาเองตัวเขาเองเนี่ยถ้าเขามี mana สี่เนี่ยมันจะโจมตีแรงขึ้นใช่ไหมแต่ก็ ไม่ได้ใช้ครับมันต้องมี mana สี่เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราโจมตีตุ้มไปเนี่ยมันมีโอกาสอะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอัพเต็มเนี่ยก็โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหไม่ต้องการ skill passive ที่มันได้มากับ skill ล่ะก็คือการ์ด skill เนี่ยจะแตกต่างจากการ์ดธรรมดาคืออะไรการ์ดธรรมดาจะได้แค่ passive แต่ว่าการ์ด skill เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ์ดตัวไหนเนี่ยจะส่งผลต่อ skill ตัวละครนั้นๆอย่างเช่นยามิจะส่งผลต่อ skill สองซึ่งเรียกได้ว่า skill สองเนี่ยจะห้ามฟื้นฟูใช่ไหมแต่ว่าพอได้รับเอฟเฟกต์ของการ์ดนี้คือเมื่อล้าง buff ได้นะครับเมื่อล้าง debuff เนี่ยเราจะได้พลังเนี่ยโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเอาไปเล่นกับตัวละครแบบว่า monster ซะส่วนใหญ่ ผมก็เลยมองว่าการ์ดของยามิเนี่ยไม่ได้จำเป็นครับ อย่างที่บอกอะถ้าจะเทียบกับการ์ดนี้นะ แล้วถ้าผมไปเล่นการ์ดบวกพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์เลยอะมันไม่ดีกว่าหรอ หรือว่านะ หรือว่าผมได้การ์ดมาฟรี ซึ่งทุกคนได้หมดยามิแดงครับ การ์ดยามิแดงเนี่ย passive คือของเขาคืออะไร เมื่อเริ่ม turn เนี่ยนะครับนะเมื่อจบ turn เนี่ยนะจะส่งผลในส่วนตัวของบวกอัตรา critical สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อจบ turn ของพันธมิตร ซึ่งนับทุกคนตัวเราเองฆ่าตายจบปุ๊บบวกพลัง critical ฆ่าตายจบปุ๊บบวกพลัง critical สูงสุด ห้า stack แสดงว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยจะบวกอัตรา critical ให้เราอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพเต็มล่ะ บวกเท่าไหร่ครับ บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อจบ turn การ์ดนี้มันใช้งานยังไงก็ง่ายๆครับ ติดตั้งที่ตัวละคร ตอนนี้ผมใช้ยามิฟ้าเนี่ยผมผมใส่การ์ดยามินะ ยามิฟ้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไปอยู่ที่ skill ครับ ผมใส่การ์ดยามินี้ และก็เอฟเฟกเนี่ยส่งผลเนี่ยตัวนี้เราไม่ได้นะ เพราะมันเป็นของยามิแดงเข้าใจไหมแต่เอฟเฟกตัวเนี้ยมันดีครับ เมื่อเริ่ม turn หรือว่าอะไรก็ตามเดี๋ยวผมลงให้ดูนะ เมื่อเริ่ม turn หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อเราโจมตีแล้วมันจบเมื่อเราโจมตีแล้วมันจบเนี่ยนะครับ เราเนี่ยจะถือว่าได้ตัวเอฟเฟกตรงนี้เดี๋ยวให้ดูเลย เราโจมตีจบ turn ปุ๊บเราได้บวกอัตรา critical เพื่อนโจมตีจบปุ๊บได้อัตรา critical ครับคอยดูนะ ปึ้งเข้าไปครับ ยามิบวกอัตรา critical ครับบึบขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเพิ่มอัตรา critical อ่ายามิ skill โจมตี เพิ่มอัตรา critical ตัวของมาร์คโจมตี เพิ่มอัตรา critical เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นการที่แบบว่าโจมตีเสร็จปุ๊บเนี่ยเพิ่มอัตรา critical เห็นไหมเห็นไหมอ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับมันนับพันธมิตร ซึ่งพันธมิตรเนี่ยตัวเราเองก็นับเพื่อนเราก็นับ เพราะฉะนั้นมันมี สี่ ตัวใช่ไหมแสดงว่า turn แรกเนี่ยเรา stack มาแล้ว สี่ stack อ่าเพราะฉะนั้นการ์ดเนี้ยดีกว่าการ์ดตัวแม่งเองด้วยซ้ำเข้าใจไหมเนี่ยสูงสุดห้า stack เนี่ยเพราะฉะนั้นสอง turn ก็ครบแล้วครับเนี่ยอัตรา crit เนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ยผมถึงบอกไงว่าถ้าเราดูการ์ด skill เนี่ยเราต้องดู passive กับ skill ด้วยว่ามันส่งผลมากน้อยแค่ไหน ซึ่งการ์ดยามิอ่ะมันส่งผลต่อ skill มันก็ไม่ค่อยมากครับ มันไม่ค่อยดีเลยด้วยซ้ำ passive skill แม่งก็กากอีก เมื่อเทียบกับตัวละครตัวนี้นะ ผมจะให้ดูตัวละครบางตัวอย่างเช่นฟาน่า skill ที่สองเนี่ยโจมตีศัตรูที่ติดเลือดอ่าที่ติดไฟเผาเนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมซึ่ง skill นี้เนี่ยมันก็ถ้าไม่ติดไฟเผามันก็จะไม่ฟื้นฟูเลือดเลย ซึ่งก็เฉยๆมาก แต่เมื่อเอามาใช้ควบคู่กับการ์ด skill ของเขาเองครับ การ์ด skill ของฟาน่าเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โห มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูติดไฟเผา จาก skill ที่ สอง ตอนแรกแค่ดูดเลือดเมื่อตีศัตรูที่ติดไฟเผา เพิ่มเอฟเฟกต์โอกาสติดไฟเผา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แค่นี้ก็ดีเลยครับ ดูเอฟเฟกต์บวกพลังโจมตีทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ตัวละครประเภทนี้การ์ดประเภทนี้ถึงควรทำครับ เข้าใจไหมบางตัวเนี่ยก็กากก็ไม่ต้องทำครับไปใส่ตัวอื่น อย่างเช่นยามิฟ้าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามาดูของตัวของน้องมิโมซ่ากับแอสตาอย่างเงี้ย มิโมซาเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะล้าง debuff ออกจากพันธมิตรทั้งหมดนะเมื่อใช้ skill สอง เพราะฉะนั้นเอฟเฟกของเขาเนี่ยคือใช้ skill สองเนี่ยในการ heal เนี่ยมีโอกาสที่จะล้าง debuff เลยดีไหมอ่ะดีใช่ไหมแล้วก็ส่งผลอะไรอีกนะครับนะเพิ่มพลังต้านทานความเสียหายเนี่ยให้กับพันธมิตรสอง turn อย่างเงี้ยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ของเขา skill ของน้องเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยที่แบบว่าอาจจะแบบว่าเพิ่มแค่อะไรเดี๋ยวเรามาดูนะ skill สองครับนี่
治療は私に任せてください。
skill นี้นะครับอ่าสังเกตเนี่ยนะเห็นไหมอ่าอ่า skill นี้เนี่ยนะครับให้ผลเพิ่มการต้านทานนะประมาณนี้ skill นี้ skill นี้ใช่ไหมแต่อย่างที่บอกครับพอเราแบบว่าได้การ์ดของเขามาเนี่ยก็ล้าง debuff เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งถามว่าต้องการไหมก็ต้องการใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมาดูด้วยแต่ละตัวว่าเอ๊ะมันแบบว่าเพิ่มอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาไล่ดูว่าเอ๊ะมันเพิ่มอะไรให้ตัวเราบ้าง skill ดีไหมอ่ะมาดูแอสตาครับแอสตาเนี่ยทำอะไรบ้าง ความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คือ damage cri ใช่ไหมอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะส่งผลเนี่ยเพิ่มความคล่องตัวให้ตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือใช้แล้วเนี่ยบวกความเร็ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ให้ตนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแอสตาน่าทำไหมก็ต้องบอกว่าน่าทำครับ เพราะฉะนั้นยามิเนี่ยหลายๆคนเนี่ยยามิอาจจะอยากเล่นแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยน่าเล่นสังเกตครับเห็นไหมสังเกตตอนแรกเนี่ยถ้าเราใช้ skill นี้เข้าไปเนี่ยความคล่องแคล่วเนี่ยมีโอกาสบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราใส่การ์ดครับบวกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมมันก็จะเพิ่มในส่วนของ stack level ขึ้นมานั่นเอง บางตัวละครก็เพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ บางตัวละครก็เพิ่ม stack ของผลของเอฟเฟกต์นั้นๆเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่นแอสตาใช่ไหมเพิ่มความคล่องตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ตัวของน้องมิโมซ่าเนี่ยจากเพิ่มในส่วนของ stack ตัวเนี้ยนะครับที่มันเป็นเลเวลสองเนี่ยก็เพิ่มเป็นเลเวลสามให้เห็นไหมอ่าแล้วก็เพิ่มล้าง debuff มาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครพวกเนี้ยก็ค่อนข้างจำเป็นแต่ว่ายามิอ่ะยามิฟ้าหลายๆคนถามมาผมมองว่าไปใช้การ์ดยามิแดงนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะเผื่อใครแบบว่าสงสัยอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ได้แล้วกันบางตัวละครเราต้องดูนะว่าเอฟเฟกต์การ์ดเนี่ยมันบวกอะไรบ้างนั่นเองเนาะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ